โอ้ดูน้ำนะครับ น้ำในเห็นน้ำไหมครับโอ้โหน้ำปริ่มมากเลย เอ๋ ข้างหน้ามีป้าย เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วนะครับวันนี้ว่ารถไฟฟ้าลุยน้ำแล้วจะเป็นยังไง หรือจะต้อง เรียกยานแม่ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Daytripper อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพาไปเที่ยวใกล้ๆแถวบ้านนะครับ แถวบ้านซึ่งเป็นคาเฟ่นะครับสวยๆอีกคาเฟ่หนึ่งนะครับ โดยไปด้วยเจ้า ZS EV รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมว่าสวยยังไงบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ ไปกันเลย ครับเราก็ใกล้จะถึงแล้วที่ที่เราไปชื่อว่า ปานชีวาคาเฟ่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะเลี้ยวไปโอ้ดูน้ำนะครับ น้ำในเห็นน้ำไหมครับโอ้โหน้ำปริ่มมากเลย นะครับโอ้โหข้างทางนี้คือน้ำแบบ ไม่ถึงสิบเซนน่าจะถึงถนนแล้วนะครับ นะฮะ อ่าข้างหน้าอ้าว เอ๋ ข้างหน้ามีป้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะไปใกล้ก่อน โอ้โหแต่น้ำข้างทางนี้น่ากลัวมากเลย ข้างหน้ามีป้ายด้วย เขาบอกว่า อ๋ออ๋อน้ำท่วม <laughs> อ่าเดี๋ยวนะครับรถมาต้องให้รถเขามาก่อนเดี๋ยว เอาละครับ เราจะได้เอารถไฟฟ้ามาลุยน้ำกันนะครับ ในครั้งนี้ ดูระดับน้ำรถกระบะที่ลุยมาข้างหน้านะครับ ก็อืม ก็พอสมควรเนาะน้ำขัง เราให้เขาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วนะครับวันนี้ว่ารถไฟฟ้าลุยน้ำแล้วจะเป็นยังไง หรือจะต้อง เรียกยานแม่ <laughs> แต่รถเราก็สูงอยู่นะ แต่อย่างว่าเราเป็นรถไฟฟ้าเนาะไม่ถูกกับน้ำแล้วไฟฟ้ากับน้ำแต่บางคนเขาบอกว่าไฟฟ้าเนี่ย ลุยน้ำได้ดีกว่าเพราะไม่มีท่อไอเสียไม่มี ท่อไอดีเนาะที่น้ำจะเข้าไปทำให้เครื่องดับ เอาละครับ โอ้โห น้ำก็ไม่สูงมากหรอกมั้ง <laughs> ไปครับไหลๆไปอ่าเคล็ดลับในการลุยน้ำนะครับทั้งรถน้ำมันและรถไฟฟ้าปิดแอร์ครับปิดแอร์เพราะพัดลมแอร์เนี่ยอาจจะตีเข้าเครื่องเสียหายได้นะครับ โอ้นี่เราก็ ลุยแบบช้าๆแล้วกันเราเป็นรถไฟฟ้าเนาะแล้วก็ข้างทางเขาได้ไม่เดือดร้อนด้วย ก็ตอนนี้ก็ปกติดี ไม่มีอาการอะไรไม่มีไฟอะไรเชื้อเตือนขึ้นมา แล้วก็ระยะไม่ไกลมากนะครับ MG ZS EV เห็นเขาเคลมว่าลุยน้ำลึกได้เท่าไหร่นะสามสิบเซนหรือหนึ่งเมตรนี่แหละสามสิบนาทีเนี่ยแต่เราคงไม่ถึงขนาดนั้นเนาะอันตราย โอเคเราก็ลุยน้ำมานะครับสภาพรถก็ปกติดีนะครับไม่มีอะไร เราก็กลับมาเปิดแอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคเราจะถึงแล้ว ปานชีวา อยู่แถวไทรน้อยนนทบุรีนะครับ ครับวันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่ปานชีวานะครับ อยู่แถวไทรน้อยนะครับก็บรรยากาศก็สวยงามนะครับ แต่ว่าเรามาค่อนข้างเย็นนะครับภาพก็เลยอาจจะมืดนิดนึงเป็นแนวกลางคืนกลางคืนหน่อยนะครับ แล้วเราก็เอารถลุยน้ำมานิดนึงนะครับ ซึ่งก็ใช้งานได้ปกติดีน้ำไม่ได้สูงมากนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าเราจะไปเที่ยวไหนหรือเราจะมีรีวิวรถอะไรอีกหรือเปล่า หรือเทคนิคต่างๆนานาอะไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Celebrity.